สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุปาก สิพามาลักหน่อไม้เขา เข้ามา เห็นบ่ เสียงดังเด้อ โอ้ หน่อไม้ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเนาะ โอ้ หน่อหนึ่ง อีกสองหน่อ มื้อนี้มาเที่ยวห้องหลานนะจ๊ะเนาะ อยู่สระบุรี มาเก็บผักเก็บหยัง พู้นน่ะ อ้วนกับหลานอยู่ไกลๆ หั่น เบิ่งอีกกอนี่ก่อนจ้ะ กอนี่บ่มี สวัสดีครับ
ครับผม
ไหนนะอ้วน
อ้วนกำลังมาครับ
หมานบ่
เดี๋ยวยามแลงครับ ค่อยหมาน ตอนนี้มัน
พุ่นน่ะ อ้วนกำลังย่างมา ตุ้ยดุยตุ้ยดุยพุ่น อ้วน <laughs> หมานบ่ ฮะ ขอบคุณนะ สวัสดีเพื่อนๆ นะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง บักกระเจี๊ยบ สวยบ่จ้าเพื่อนๆ ดอกไม้ พาหลานชมสวนเพิ่นนะจ๊ะเนาะ สวนไอ้เจ้าของหอที่เฮาเช่าอยู่ อิหยังอะ อิหยังอะ อ๋อ มะระขี้นก งามเนาะ ผักริมรั้ว ดอกอัญชันเนาะ นางอำกำลังเก็บผักให้ โอ้ย บักฮุ่งน้อยคอลอกแค่แหละ คลิปนี้ก็พาชมธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักไปนำ น้อง ต้นบักกูด ป้าบอกว่ามาถ่ายเพ่ มาถ่ายเพ่ ว่าซั่น ป้าเจ้าของตึกจ้ะ อันนี้ต้นผักหวานบ้านนะจ๊ะ ผักหวานบ้าน แต่ว่ามันบ่มียอด เขาเจ้าคือสิเก็บไปกินแล้วเนาะ หลายต้นอยู่ ผัก ต้นยอ ไอ้หยังนั่นอำ ป๊าด มันลักเบิ่งบักอึเพิ่น ปกไว้เพิ่นคืน เออ เพิ่นก็สิปลูกได้ งาม อิหยังก็ ต้นผงชูรสหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะจ๊ะเนาะ มายามไหนก็มาถ่าย อันรูปถ่ายหยังเนาะ สะออนมันงาม อันนี้ก็ต้นม่อนเด้อจ้ะเด้อ ต้นม่อน อันนี้ก็ต้นม่อนคือกันจ้ะ มันเป็นพันธุ์น้อย มันกำลังสิหน่วยนะพี่น้องเนาะ หน่วยมันกินได้เด้อจ้ะเด้อ ต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อน ต้นม่อน ที่ผู้เฒ่าเลี้ยง